ปลาซิวก็มี นี่ปลาซิวเขา
ลอยอยู่
หลายขนาด
เอ้ย เอาขึ้นมาดู
อ๋อ
อือหือ
โอ้โหได้พอแกงเลยบ่อนเดียว อ๋อหนักขนาดปู ป้องเนี่ยหลายขนาดนี้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน OK เด้อ มื้อนี้แน่นสิเฮ็ดไปเฮ็ดดักกุ้งเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังคั่วห้ำแล้วก็ปลาแดก นี่ อุปกรณ์เนาะ <laughs> อันนี้เนี่ยน่ะแกเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดได้เนาะ อันนี้เฮ็ดแบบเฮ็ดมั่วฮะนะน่าสิแบบนี้แหละ คั่วห้ำใส่กับปลาแดก คั่วให้มันหอมๆให้กุ้งมา กิน อีแม่ว่ามีกุ้งในหนองเนาะทุกคนเฮาสิไป เฮ็ดดักมันลองเบิ่ง กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เปิดออกมาแล้วไก่กินเบิด
เออ แล้วเอาหวดไปแช่เนาะ แล้วกุ้งอะเข้าไปอยู่ <laughs> มันเอามาแล้วไก่กินบ่ บ่เนาะได้กิน หอมแล้วบ่
หืมเบ็น
<laughs> เดี๋ยวเป็น นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะซ้ำนี้เดี๋ยวเฮาสิปรุงเลย นี่หายทวนๆโอ้ หอมหอมปลาแดก เดี๋ยวทาให้มันเย็นจักหน่อยก่อน จังสี ใส่อันนี้ใส่หมุงขาด เฮาสิเอามาห่อ เฮ็ดเป็นมกเป็นมกแล้วก็เอาเข้ากระปุกเฮาเนาะทุกคนนี่ ทานเย็นแป๊บ เคยอะไรนะเห็นเขาเฮ็ดอยู่เฮาหักบ่ฮู้ว่า
มาเบิ่งกระบังอันนี้
เบิ่งดูกระบังเฮา
ตัดเอาโหมันมาซุบใส่นี่แล้วก็ เอาไม้เสียบไว้ แล้วก็เจาะเป็นหูให้น้ำเข้า
ตัวนี้นะเพิ่นตัดตัวทวิตเนาะตัดพิษมันก็สั้นตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ว่าอย่างยาวไงแต่ละอันเราไม่ซ้ำกันดอกลุดลื่นกัน นี่เอาสิมาเฮ็ด มกเลย นี่เอากะหอมด้วยนะหมูกะ
อย่าเกินประคบหน้า
หมอเนาะ แล้วก็เอาอย่างกระจิ้วมัด นี่ ประมาณนี้ ເຮົາກໍຊິເອົາມາລົງກະປຸກເຮົາ ຈົບ. ນີ້ມັນເປັນແບບນີ້ສອງສ່ວນ ເຮົາກໍເອົາລົງໄປເລີຍ ກໍເອົາຕົວນີ້ເຂົ້າໃສ່ຄືເກົ່າ ເຮົາກໍເອົາໄມ້ອັນນີ້ແທງເຂົ້າຄືເກົ່າ ລັອກມັນໄວ້ເນາະທຸກຄົນ.
ນີ້ໄດ້ແລ້ວ.
ເຮັດດຽວລັງເຊັງ <laughs> ວ້າ ເຮົາຄູຫ້າມຫຼາຍຂະໜາດ. ສຸດທ້າຍແຮ່ງໝົກໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍ ມັນຈະກິນອີ່ມ ຈຶ່ງມາຫຼາຍໆໂລດ. ໜອງເຮົາກໍນ້ຳບົກໝົດແລ້ວ.
ຢູ່ຕົວເອງຕາກໄປຫົດຜັກໄປລະ.
<laughs> ໄປຫາໝ່ອງໃສ່ກ່ອນ ຊິລົງບໍ່? ເບິ່ງລອງມັນກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໃສ່ໝ່ອງໃດ. ໃສ່ໝ່ອງນີ້ ມີຫວດເຮົາ ມີແຕ່ຫຍ້າໃສ່. ນີ້ໃສ່ແລ້ວບ່ອນໜຶ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຢູ່ຫຼືວ່າ ເບິ່ງໃຫ້ນ້ຳເຂົ້າກ່ອນ.
ເບິ່ງໃນນີ້ດ້ວຍ ເບິ່ງໃນນີ້.
ອັນນີ້ນີ້ນະ ເຮົາເອົາຫວດມາແຊ່ເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າ. ເບິ່ງກ່ອນ ອີ່ແມ່ເອົາມາໃສ່ມື້ວານນີ້ຍັງໄດ້ ເຮົາມາໃສ່ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່? ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້.
ກຸ້ງເຕັ້ນ
ຕົວນ້ອຍເນາະນີ້ຮະ.
ມີຫຍັງມັນຈະບໍ່ປົນກັບເຂົ້າຕິ?
ເອີ ລ້າງອອກນີ້ ອຸ້ຍ ເຕັມ ໃສ່ໄວ້ຄືເກົ່າ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ເອົາ?
ມັນໄດ້ນ້ອຍບໍ່ເອົາ? ນີ້ໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວຈຸດໜຶ່ງ ຈຸດຕໍ່ໄປມາ ຜູ້ເລາະໄປທາງພຸ້ນບັດນີ້. ໃສ່ບ່ອນປ່າຫຍ້າ. ເຂົ້າກ່ອນ. ນີ້ຢູ່ແລ້ວ ໄມ້ສຽບໄວ້. ຍັງສອງບ່ອນ ໃສ່ບ່ອນໃດວະມັນນີ້? ເອົາບ່ອນປ່ານີ້ຄືເກົ່າບໍ່? ນີ້ເລາະມາທາງນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ໃສ່ບ່ອນມັນມີສະລາມ.
เสียบมันลงไป จวกจวกว่าไก่สิมากินของเฮาเบิดเนาะ
คะแนนมันเห็น
เบิ่งสิหักโพดไม้มาอันใส่ก็เด้อ มันแป้นโพดนี่เฮาสิหักโพดไม้ใส่
แม่หายใกล้ละ
<laughs> ใส่ ว่ามันสิลอยไปเบิด นี่ได้แล้วตัวนี้
มันยังไก่ยังสงสัยแหล้ว
ดักอันในวานนี้นะ ยังตัวสุดท้าย ใส่มองได้เนาะพระนั่นบ่
มันบ่ไปนะ
โอ้ยนะ
นี่เอาไว้แถวนี้เอาเห็นมันเห็นหมูมันลอยมาแต่นี้มันสิมานำ
อันคือสิไก่แท้ ไป โอ้ซ้อมอย่างซ้อมกุ้งบ่ หักพดไม้ไปใส่อันบอนไม้อีกนะทุกคน บอนไหนเนาะ เอาบอนนี้ปะ บอนนี้ละ ไว้เจ้าว่ามันสิลอยไปแต่ว่าเฮาเนาะ ใส่โพดไว้ตามเคย นี่ เสร็จสิ้นแล้ว อ้าขี้ตุ่ม มื้ออื่นเฮาจังสิมายามเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาใส่ไว้ข้ามคืนตอนเช้าที่เฮาสิมาเบิ่งนำกันว่ามื้ออื่นมันสิมาถึกหรือบ่หรือว่าสิได้ กล้องเป้ามื้อเนาะ เจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อมาลุ้นนำกัน เฮาสิมายามกุ้งเฮาเนาะทุกคนเฮาใส่มื้อวานนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ จู้
โอ้ยอย่าไปฮดพัก
ให้ละกุ้ง
ใช่กุ้ง
นี่มีอยู่นี่ บ่นี่ดองอยู่นี่
เห็นแต่เข่า เอาเข้ามาใส่พร้อม
เดี๋ยวเขาไหมเบิ่ง
ใช่เลย ถอกออกพี่
ท้องให้หยัง นี่จ้ะเบิ่ง อันเดียวเดี๋ยว
เฮ็ดเทื่อละน้อยอันนี้
เก็บซะแม่เก็บทำไม นี่กุ้ง บ่หลายปานใด
หน้าเฮามันบ่มีกุ้งแน่บ่
ใส่ไว้คือเก่า เอาข้าวมาใส่พร้อมใส่ห้ำใส่ปลาแดกพร้อม เขาก็เอาตื้มกับตัวที่เฮาอ่านไปซ่อนกับไอ้แม่วังกี้นี้เนาะ แล้วเขาก็มาย่ามกุ้งที่เฮาใส่ไว้แต่หมู่บ้านเลย บ่มีกุ้ บ่ บ่ยัง สองสามบ่อน ตอนนี้เราใส่ขวดเข้าไว้ มีบ่เนาะ <laughs> หันใส่กุ้งเอาบ่คือไผ อยู่บ่หลาย เอารถตื่มกัน กุ้ง อันหน้าเฮากุ้งบ่หลายนะทุกคน เห็นบ่อนอื่นเขาเฮ็ดแต่เขาได้หลาย โอเค ใส่ไว้คือเก่า
มันเฮ็ดกุ้งคือโหด
<coughs> โหด เอาโหดมาแซ่
ก็เลยโหด
ก็เลยโหด ให้มันเข้า ไปเบิ่งกัน ตกหนอง ตกหนอง นี่ตัวนี้เด้อ มันไปเบิดบ่ นี่ อ้าว ตัวนี้หลายโต มีอยู่ของคนหลาย
กุ้งราดข้าว เอาบ่วงมาตักกิน
<laughs> เออ มันมากินข้าว อันนี้ นี่กุ้ง ตัวใสๆ ใช่ปะ สลามห้ามหะขนาด ปลาซิวก็มี นี่ปลาซิวเขา
ลอยอยู่
เห็นบ่ นี่ไง <laughs> ปลาซิวกับกุ้ง เฮ้ย ตัวน้อยก็รอกุ้งกันนะ นี่นะ ตัวน้อยแท้ๆ
แต่ขี้คร้านเก็บ
เอารถไปจบไปตื้มกัน ตัวนี้คือปลาซิวที่อันเฮาสอนเนาะทุกคน สอนกับอีแม่แล้วก็เฮาก็มายามมันตัวเฮาใส่ต่อ
ได้ประมาณ20โตแล้วมั้งตัวแถวใส่
ผสมกันตื้มกัน เฮาสอนยังบ่ได้หลายกุ้งอ่ะ มันบ่มี ใส่ไว้คือเก่า มาเบิ่งหอยนี่ว่าสิมีหรือบ่ ป๋อ เบิ่งดิ
หอยเป็นป่า
เบิ่ง ป๋อเบิ่งเลยทุกคนนี่ หลายขนาด้
เอ ยเอาขึ้นมาดู
อ๋อ
อือหือ
โอ้โหได้พอแกงเลยวันเดียว อ๋อหนักขนาดปู ป้องเนี่ยหลายขนาดนี้ คู่ไปแล้วคู่ไปแล้ว แต่เขาสิบ่เอาแล้วทุกคนเขาถ่ายเบิ่งซื่อ
เอาไว้คือเก่า
โอ้ ไว้คือเก่า
ปอมแปมปอมแปมแล้ว
คู่แล้วคู่แล้ว เริ่มแดดแล้ว โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> กุ้งก็ได้น้อยเดียว กุ้งบ่มีอันใดกะ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อ บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้า เฮาก็ได้ปลาซิวที่เฮาซ่อนกับอีแม่เมื่อบกแล้วนะทุกคน